เราจะทำการสั่งซื้อสินค้านอกเหนือจากที่เราจะเดินไปที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วสั่งซื้อแล้ว เราสามารถสั่งซื้อจากทางออนไลน์ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปเติม อีเครดิตก่อนนะคะ ไปที่ อีเครดิตกันเลยค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะนี่ แตะที่ อีเครดิตนะคะ ก็จะเห็นนี่เลยค่ะข้อมูลนะคะ เราก็จะมาตรงนี้ค่ะ เติม อีเครดิตอัตโนมัติ เติมเลยนะคะแตะเลยนะคะ พอแตะปุ๊บเขาขึ้นมาหน้านี้ค่ะ ให้เราใส่รหัสสมาชิกนะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วเราก็กดค้นหานะคะ เขาก็จะขึ้นชื่อเรามานะคะ ดูว่าชื่อตรงไหมรหัสตรงไหมนะคะ โอเคตรงแล้วเราก็มาใส่ยอดเลยค่ะ ยอดที่เราจะเติมตรงนี้นะคะใส่ยอดเท่าไหร่2,000สมมุติว่า 2,000 นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเราเลือกที่จะตัดผ่านบัญชีธนาคารเราหรือเปล่า เราจะสแกนนะคะ หรือจะโอนจ่ายนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะสแกนเนาะ เราก็มาแตะตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะสแกนนะคะ แตะเลยนะคะ ให้เป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ ขึ้นเป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ ขึ้นเป็นตรงนี้สีน้ำเงินแล้วนะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้เลยค่ะดำเนินการต่อนะคะ พอเรากดดำเนินการต่อปุ๊บเขาก็จะขึ้น QR code มา ให้เราเอาแอปมือถือของเรานะคะ ของการเงินของเรามาสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่นะคะ <coughs> ถ้าหากว่าเราจะไปจ่ายด้วยบัตรเครดิตล่ะนะคะ จ่ายด้วยบัตรเครดิตเราก็มาแตะตรงนี้เลยค่ะนะคะ มาตรงส่วนนี้เลยนะคะลองเลยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกดำเนินการต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นข้อมูลมาเลยค่ะนะคะ ให้เราใส่หมายเลขหน้าบัตรนะคะ เลขตัวยาวๆทั้งหมดนั้นเลยนะคะ ใส่เลขหน้าบัตรเสร็จแล้วก็ใส่ชื่อนะคะ ชื่อผู้ถือบัตรนะคะ แล้วก็ใส่เดือนกับปีนะคะที่หมดอายุอะค่ะนะคะ ใส่มาเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเลข 3 ตัวด้านหลังของบัตรนะคะ อันนี้นะคะ แล้วเราก็กดชำระเงินนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นการเติมนะคะ เป็นเติมในส่วนของ อีเครดิตนะคะ ทีนี้เราจะทำการสั่งซื้อนะคะ เราจะทำการสั่งซื้อ เมื่อเราเติมเรียบร้อยแล้วเราจะทำการสั่งซื้อ เราก็ไปที่ อีเครดิตนี่แหละค่ะนะคะ แล้วเราก็ไปที่สั่งซื้อสินค้านะคะ ใส่รหัสเราลงไปเลยนะคะ ใส่รหัสเราลงไปเลยแล้วเราก็กดค้นหาค่ะ กดค้นหานะคะนี่ค่ะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราเลือกนะคะเราซื้อสินค้าเนี่ย มันจะมีคะแนนเนาะนะคะ เราก็เลือกเลยค่ะว่าจะเอาคะแนนนี้มาเป็นแบบเพิ่มตำแหน่ง หรือจะเป็นแบบรักษายอด หรือจะเป็นโฮคะแนนไว้ที่รหัสเรานะคะ ในที่นี้เลือกเป็นโฮคะแนนนะคะและเลื่อนขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการรับสินค้านะคะ ให้เราแตะได้เลยว่าเราจะเลือกรับสินค้าที่บริษัท หรือเราจะให้จัดส่งนะคะ ถ้าเราเลือกที่ ที่บริษัทเราก็ไปรับที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย แต่ถ้าเลือกที่จัดส่งนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีข้อมูลของเราใส่ลงมาแบบนี้อยู่แล้ว แต่ในกรณีที่ถ้าเราอยากจะส่งสินค้าอันนี้ไปให้ผู้มุ่งหวังของเราหรือลูกค้าของเรา เราก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้หมดเลยนะ แก้ไขชื่อเบอร์โทรที่อยู่อะไรนี้ได้หมดเลยนะคะ เมื่อเราใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็มากดต่อไปนะคะนะคะ ก็มาเข้าสู่ในหน้าของสินค้านะคะ เราจะเลือกซื้อสินค้าว่าอะไรบ้างสมมุติว่าเป็นกาแฟนะคะ เป็นกาแฟ 10 กล่องนะคะ เป็นกาแฟ 10 กล่อง แล้วก็ เป็นงาดำ 5 กล่องนะคะ สมมุติว่าเท่านี้จากนั้นนะคะ เลื่อนหมดเลย เลื่อนลงล่างสุดเลยนะคะ เลื่อนลงล่างสุดเลยนะคะนี่มาถึงนี่นะคะ ล่างสุดเลย ก็จะเห็นว่าตอนนี้เขาขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวเราแตะนะ แตะที่หน้าจออีกทีนึงเห็นไหมคะ พอแตะปุ๊บข้อมูลก็จะอัปเดตล่าสุดเลยนะคะเนี่ยค่ะจำนวน 15 ชิ้นนะคะ แล้วก็มี PV ด้วย 700 นะคะ รวมราคาแล้ว 4,940 ค่าขนส่งตรงนี้ไม่เสียนะคะ เพราะว่าเกิน 2,000 เห็นไหมคะ ตรงนี้สั่งซื้อเกิน 2,000 บาทขึ้นไปจะจัดส่งฟรีนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราเห็นว่าโอเคแล้วที่อยู่ก็โอเคแล้วเนาะนะคะ เราก็สามารถกดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ในที่นี้ไม่ได้สั่งซื้อนะทำให้ดูเป็นตัวอย่างโอเคค่ะ